สวัสดีครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้ขอเสนอเป็น EP 3 ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของคำว่า เชื้อโควิด -19 ที่ญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร แล้วก็เชื้อกลายพันธุ์ที่ว่ากลายพันธุ์ไปนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ที่คนไทยเราเรียกอย่างนี้หรือว่าเรียกแค่โควิดโควิดกันนะครับคนญี่ปุ่นนะครับเขาไม่ใช้คำว่าโควิดโควิดนี้เป็นคำย่อของคำว่า โคโรนาไวรัส disease นะครับโคโรนาก็ CO นะครับแล้วก็ไวรัสก็เหลือแค่ VI แล้วก็ disease ก็เหลือแค่ D ก็เป็นโควิดแล้วมันเป็นเชื้อของปี ที่เกิดขึ้นในปี 2019 ก็เลยย่อเหลือโควิด -19 แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขายังเรียกชื่อเต็มอยู่ก็คือชิงาตะโคโรนาวิรุสหรือว่า ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เขาใช้คำนี้อยู่นะครับ พูดโควิด -19 กับญี่ปุ่นนี่ คนญี่ปุ่นอาจจะบางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่หลายคนก็เข้าใจนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษแล้วเขาก็ใช้โควิด -19 เหมือนกันนะครับแล้วก็ชิงาตะโคโรนาวิรุสนะครับตัวนี้นะครับคำว่าวิรุสก็มาจากคำว่าไวรัสนะครับญี่ปุ่นจะเรียกว่าวิรุสนะครับก็คือวิรุสนะครับไม่ใช่ไวรัส นะครับออกเสียงไม่เหมือนกันแล้วก็ไอตัวนี้อิตัวเล็กนะครับหรือบางทีเขาก็เรียกว่าวิรุสเลยนะวิเนี่ยนะครับก็คือ VI เนี่ยนะครับคนญี่ปุ่นในหลายกรณีเขาแทนด้วยเสียง B นะครับก็คือวิรุสก็กลายเป็นวิรุส นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อันนี้ก็คือ วิรุสก็คือไวรัสนั่นเองนะครับอย่าไปตกใจว่าไอ้วิรุสหรือวิรุสนี่มันคืออะไรนะครับ ชิงาตะก็คือรูปแบบใหม่หรือว่าสายพันธุ์ใหม่นั่นเองชิงาตะโคโรนาวิรุสนะครับอันนี้คือเชื้อไวรัสโควิด -19 คนญี่ปุ่นเรียกกันอย่างนี้ แล้วเชื้อไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์นะครับ คนญี่ปุ่นจะเรียกว่าชิงาตะโคโรนาวิรุสเฮงอิคาบุ นะครับเฮงอิคาบุ ออกเสียงยากหน่อยนะครับเฮงอินี่แปลว่าอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะครับส่วนคาบุนะครับ คาบุนี่รากศัพท์เดิมมันแปลว่าโคนไม้นะครับอย่างเช่นหรือตอไม้ไม้ที่มีรากติดอยู่นะครับตรงช่วงล่างของมันนะครับหรือว่าไม้ที่ถูกตัดไปแล้วนะครับเหลือแต่ตออันนั้นเราก็เรียกคาบุเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดิมทีเนี่ยนะครับตอนแรกที่ญี่ปุ่น ในข่าวเขาก็ใช้คำว่าเฮงอิชุนะครับชุที่แปลว่าชนิดหรือประเภทหรือพันธุ์ นะครับก็คือใช้คำว่ากลายพันธุ์เหมือนกันเฮงอิชุนี่น่าจะแปลตรงตัวว่า กลายพันธุ์แต่ต่อมานะครับก็ทางรัฐบาลของญี่ปุ่นก็มีการประกาศออกมาน่าจะเป็นสาธารณสุขนะครับว่าใช้คำว่าเฮงอิชุนี่ไม่ถูกต้องควรจะเรียกว่าเฮงอิคาบุนะครับเพราะว่าถ้าบอกว่าไวรัสกลายพันธุ์มันก็จะกลายเป็นพันธุ์อื่นไปอาจจะเป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ไปเลยใหม่อีกแล้วอาจจะเป็น ใหม่อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งไม่ถูกต้องเพราะว่าที่กลายพันธุ์คราวนี้มันมีแค่ DNA บางส่วนที่มันกลายไปเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนกับไอ้ ไวรัสโคโรนาไวรัส 2019 ที่มัน เกิดขึ้นใหม่ๆตอนตั้งต้นดั้งเดิม ไม่เหมือนเก่าแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่มันก็ยังคงเป็นสายพันธุ์ ไวรัสโคโรนาไวรัส 2019 อยู่ดี นะครับก็เลยให้ใช้คำว่าเฮงอิคาบุนะครับแต่สำหรับเมืองไทยก็ ศัพท์อะไร ยากๆวุ่นวายยังไม่มีการบัญญัตินะครับก็เลยใช้คำว่ากลายพันธุ์แต่ของญี่ปุ่นเราใช้คำว่าชิงาตะโคโรนาวิรุสเฮงอิคาบุนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็เอา เรื่องดีๆมาแชร์กันเท่านี้นะครับเดี๋ยวดูครั้งหน้าเราจะมีเรื่องอะไรหรือจะเอานิยายมาหัดแปลเหมือนกับ2 EP ที่แล้วก็ได้นะครับหรือใครมี request อะไรนะครับอยากฟังเรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไรก็นะครับใส่เป็นคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ครับ